สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ทุกท่านครับ อ่าก็พบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชม มาดู <coughs> การ ลบคลิปวิดีโอออกจาก YouTube นะครับ อ่าการลบคลิปวิดีโอที่เราอัปโหลดลงใน YouTube แล้วนะครับ เราจะลบออกนะครับ ด้วยเหตุผลสามประการนะครับ ครับประการแรกก็คือ คลิปยาวเกินไป กลัวว่าท่านผู้ชมจะเบื่อซะก่อนนะครับเราจึงต้อง อาลบออกนะครับเพื่อตัดต่อใหม่ให้ใจความได้กระกระทัดรัดนะครับ ครับประการที่สอง ก็คือ คลิปของเราไม่มีคนดูเลยนะครับ หลังจากที่เราเราอัปโหลดลงไปแล้วนะครับ เป็นเดือนก็ไม่มีใครดูนะครับ จำเป็นที่เราจะต้องลบออกนะครับ เพราะอาจว่าคลิปของเราอาจจะไม่มี สาระก็ได้นะครับ ประการที่สาม เราไม่แน่ใจว่าคลิปของเราที่อัปโหลดลงไป จะละเมิดลิขสิทธิ์หรือไม่เพราะบางทีเราอาจจะเผลอ เอาคลิปของคนอื่นมาอัปโหลดลงในช่องของเรานะครับ ซึ่งเราต้องจำเป็นต้องลบออกนะครับ นะครับ ด้วยเหตุผลสามประการนี้นะครับ ก็สรุปได้เลยว่าเราจะ ลบคลิปออกจาก YouTube นะครับ สรุปง่ายๆก็คือ เราต้องลบออกนะครับลบคลิปที่เราอัปโหลดลงใน YouTube นะครับลบออกนะครับ เราก็ตามมาเลยครับตามไปดูกันเลยครับ อันดับแรกนะครับเราก็เข้าไปที่ แอป YouTube นะครับ กดเข้าไปเลยครับ แอป YouTube นะครับ พอขึ้นมาหน้านี้นะครับก็จะมีคลิป เยอะแยะนะครับ เราก็กดเข้าไปที่ รูป กล้องนะครับกดเข้าไปเลยครับ เห็นไหมครับ ช่องนี้นะครับหน้านี้ขึ้นมาเราก็ เรียก คลิป วิดีโอที่เราถ่ายเอาไว้นะครับเราอัดเอาไว้ในโทรศัพท์ของเรานะครับ เราก็กดเข้าไป นะครับ ก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ หน้านี้พร้อมพร้อมที่จะอัปโหลดนะครับ เราต้องเข้าไปเข้าไปในช่องที่อัปโหลดนะครับ ถึงจะลบ คลิปวิดีโอออกจาก YouTube ได้นะครับ หน้านี้จะมีช่องให้ บันทึกนะครับ ให้เรา เขียนชื่อชื่อคลิปนะครับ แล้วก็มี คำอธิบายนะ นะครับ เราก็ไม่ต้องเขียนนะครับ เพราะว่าเราจะลบคลิปนะครับ ลบคลิปออกจาก YouTube นะครับ เราก็กด อัปโหลดเข้าไปเลยครับ <coughs> ครับพอขึ้นมานะพอขึ้นมาหน้านี้นะครับ วิดีโอของเราก็จะเริ่มอัปโหลดนะครับ แต่ เราจะลบคลิปที่เราอัปโหลดลงไป ออกจาก YouTube นะครับ เราก็เลื่อนหานะครับ เลื่อนหาคลิปที่เราจะ ลบนะครับ นะครับ เลื่อนหาคลิปที่เราอัปโหลดลงแล้วนะครับ เราจะลบออกนะครับ นะครับ เลื่อนหาคลิปของเรานะครับ เราก็กด มุมนี้นะครับ เห็นไหมครับ สามจุดนะครับสามจุดอยู่ที่ ตรงนี้นะครับ เรากดเข้าไปเลยครับ นะครับ พอกดแล้วหน้านี้ก็ก็จะขึ้นขึ้นมาให้เราเรียกนะครับ เราก็กดคำว่าลบนะครับ นะครับ พอกดคำว่าลบแล้วก็ มันจะมีขึ้นมาให้ตัวเรียกนะครับ เราก็เรียกคำว่าลบนะครับ แค่นี้ครับก็ เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ จบ วิธีการ ลบคลิปออกจาก YouTube นะครับ สำหรับคลิปที่เรา นำเข้ามา หน้าอัปโหลดนะครับ เราก็ลบออกไปเลยครับ กด สามจุดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กด ลบแล้วก็ เขาจะถามว่า ลบการอัปโหลดหรือไม่เราก็ตอบว่าใช่ครับ นะครับ เห็นไหมครับ เรากดคำว่าใช่ คลิปของเราก็จะลบออกไปเลยนะครับ ก็มีอยู่แค่นี้นะครับจบวิธีการ ลบคลิปวิดีโอออกจาก YouTube นะครับ เสร็จสิ้นแล้วเราก็ออกไปเลยครับ ออกไปเลยครับกดออกไปเลย นะเห็นไหมครับ เข้ามาหน้าปกติแล้วนะครับ ก็จบคลิปลงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ